อยู่ไหนชิโร่
สอนอเลยครับ ลุง
เนี่ยรถเหลืองเนี่ย น้องสลิปเนี่ย
ไข่ตุนครับลุงไข่ตุน
ขับดิ อ้าวไอ้เหี้ยเอาไป
หลายคนมาแล้วครับ
ไม่ stream อ่ะชิโร่ ฮะ ไอ้เจ๊ มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยินไหมครับได้ยินครับ
ไม่ได้คุยในวอ
แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งนี้เรา ครั้งนี้เราไม่ว่าครั้งหน้ามันอย่าโวยนะ เหี้ย
อันนี้คอมมึงกระตุกปะเนี่ย
กระตุกครับลุงเหมือนเขาจะระเบิดเลยเมื่อกี้ผมอะตอนผมยืนหน้าสอนอ
ลงตามปุ๊บเพื่อนมันยิง
เหมือนเขาผมจะระเบิดเลยเมื่อกี้ ครับลุง
เจ็บอ่ะ แค่ตายก็จับไม่ได้มันบอกอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยโคตรงอม
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มาแล้วครับลุงมาแล้วครับรถแมพครับรถแมพจอดรถแมพครับ ลุงไล่อะไรไหมครับไล่เคสเลยไหมไล่เคสเลยไหม
ไปช่วยไปหาตีดิ
หลังทำไม่ได้มันกลัวดิ รออะไรอะ เบรกไม่มี
เอาชิโร่
ที่ไหนครับพี่
ผมเลื้อย barrier อะพี่
อะอยู่ไหนเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมคอมมึงกระตุกอ่ะ
ลุงไงครับลุงเมื่อกี้หน้าสอนองกระตุกมากเลยครับ
ไม่ทำไมคอมมึงเป็นเพราะอะไรอ่ะการ์ดจอแล้วน้อยหรือแรมน้อยอ่ะ
ไม่อันนี้อันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วครับลุง อันนี้ยืมพี่มาครับ
อ่ายืมพี่
ไม่รู้มึงครับลุง
แล้วคอมมึงอ่ะแล้วคอมมึงอ่ะ
คอมเก่าให้พี่ใช้ครับเพราะผมบอกพี่ว่าต้อง stream มันเลยแบบให้ยืมก่อน
แล้ว stream ไหม
stream ครับ
อ่า stream อยู่ใช่ไหมตอนนี้
ยังไงครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นครับตอนแรกอันนี้ผมกว่าจะเข้าได้เลยนาน ฟิลมันเลยยังไม่ได้ครับลุง
อ่า ถ้ามึง stream อ่ะมึงต้องรีบ stream แล้วก็เปิดหลอด donate ก็ได้ อัพคอมแต่เขาก็ donate ให้มึงเอง
ได้ครับ
เออกูก็เคยทำเปิดรับได้เปิดรับ donate เรื่องคอมอะไรประมาณนี้
ตอนนี้ผมยืมคอมพี่มาไงมันแรงกว่าคนแต่ไม่รู้ไหมเมื่อกี้มันกระตุก
อ่า ช่วยคนละนิดคนละหน่อยก็เดี๋ยวเก็บไว้ทีเรื่อยๆมึงเก็บไว้ใช่ปะเก็บไว้แล้วก็เอาเงินตัวเองอ่ะ จ่ายด้วยอย่างเงี้ยจะได้ซื้อคอมใหม่ แล้วก็พี่เปาจัดคอมใหม่เผื่อพี่เปาแบบ ไอ้นี่ให้แบบว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบช่วยสักนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
มันหวอเจอใช่ไหม
พี่เปาช่วยอยู่แล้วมึงไปซื้อไก่แฮปอ่ะ
จริงครับลุงทุกคอมผมประกอบจาก iHAVE ทั้งนั้นครับ
พี่มึงไปบอกไอแฮปเหรอ
ใช่ครับพี่ผมประกอบจาก iHAVE ครับลุง
เ
เจอครับไม่เจอครับ
เขาถ้ามันถามว่าแบบประกอบคอมที่ไหนบอก iHAVE เลย iHAVE เลย
ได้ได้เคสเสร็จแล้ว
ไปรับถึงร้านเลยครับลุง
ได้ได้
ใช่ตอนนี้คอมราคาลงด้วยไหวอยู่แล้ว
นะครับผมก็ค่อยๆเก็บอยู่ครับ
ลุงเปิดให้น้องเลยไม่ได้ครับน้องต้องเปิดเอง
ดูตามให้หน่อยตามอยู่ปะไอ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ลงล่างแล้วครับ
ให้พึ่งพาตัวเองครับให้พึ่งพาตัวเอง ถ้าแบบไม่ได้อะไรเดือดร้อนจริงๆอะไรประมาณเนี้ย จะได้แบบหาเงินด้วยตัวเองเป็น
หลุดแล้วครับหลุดไปแล้ว
หายตีสิไปไหนขับรถไปวนไปวนมาเนี่ยมันไล่เคสอยู่หรือเปล่ามึงไปดูได้ว่าเทสล่อกันดิ
ใช่ครับ ที่ไหนพี่ตีไล่เคสอยู่หรือเปล่า
ดีจีก็ได้
บ้านอยู่ไหนที่อยู่หน้าสอนอละ
อยู่น้องชายใหญ่
ลุงลุงจะให้ไปหาลุงไปหา
น้ำพี่เลยสี่แปด
เนี่ยตามดิ
โทษครับโทษครับไป
มามามาที่เผารถ
ตามตามเขามาตาม
ที่เผารถด่วนเลย
กูมีอุปกรณ์เครื่องเก่าอยู่นะเผื่อมึงสนใจเอาปะล่ะ
เออไม่เป็นไรก็ได้ครับลุง
กูมีเครื่องเก่าอยู่กูไม่ได้ใช้เลย
มึงไม่รอดหรอกไอ้หนุ่มมึงยอม
มันเป็นคอมเครื่องเก่าที่กูแบบ
ยอมเลยดีกว่าจริง
stream ครั้งแรกอ่ะ
ที่ที่ อ๋อ
ใช่เป็นเครื่องแรกที่กูแบบใช้เงินตัวเองซื้อที่กูไม่ได้
ๆใหญ่ ที่
นะพี่
ขอเงินพ่อแม่อะ เผื่อแบบว่ามึงเอาไปสานต่อพออนาคตมึงมีใช่ไหม มึงก็เครื่องเนี่ยไปสานต่อ
ครับลุง
นึกภาพปะ
ได้ครับได้ครับ
หลังขวาแตก
แต่คอมพี่ผมตอนนี้มันก็แรงพอสมควรเลยไง
มันไต่มันไต่ขอบแน่นอนมันไต่ขอบแน่นอนเอ้าแล้วลงติด
เอ้า
โอ้
ผมผมใจพี่ตีขึ้นก่อนเมื่อกี้
เพราะเพราะ ไอ้เฮียบ๊อบมันก็ทำแบบกูนะเพราะว่ากูก็ซื้อคอมให้บ๊อบไง
โอเค โอเคไต่ขอบไปแล้วเฮ้ยไม่ไต่ไม่ไต่ไม่ไต่เลี้ยว
ได้ครับลุง แต่เครื่องนี้มันแรงพอสมควรแล้วแต่
ไปนู่นไปนู่น
มันน่าจะเกี่ยวที่เน็ตด้วยครับผมว่า
ไปไกล ไปไกล ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไปนู่นแล้วข้างล่างแล้วข้างล่าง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 
ตามโยตามโยชิโร่ไหวชิโร่ไหว หาไม่เจอแล้วชิโร่บอก
ตึกลุงครับตึกลุงจะขึ้นตึกลุงครับ อ่า
หน้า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 
ได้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 
หน้า
ขวาแตกหน้า
ได้ได้
ซ้าย
ขวาแตกหน้า
ได้อยู่ได้
ซ้ายหน้าแตกครับซ้าย
ขวาแตกหน้า
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หน้าแตกครับซ้ายหน้าแตกครับซ้ายหน้าแตกซ้ายหน้าแตก
ขวาแตก เออก็หมดแล้วเหรอยิงคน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 
หมดแล้วหมดแล้ว
ยิงคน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 
ใช่ผมซื้อคอมให้บ๊อบครับ ประมาณหกหมื่นมั้งผมซื้อให้บ๊อบอะหกหมื่น
อยากได้แบนเบา ไม่เอากูเลย
แล้วบ๊อบมันก็เอาเครื่องนั้นไปให้คน
ไอ้
น่าจะ
อื่นต่อ
เหี้ยชน
ยิงโดนคนครับ
เห็นปะล่ะ
ไม่เอากูเลย
เขาน่าช็อตครับเขาน่าช็อต
ใช่เหรอ
ครับเมื่อกี้ผมยิงโดน
พี่กลัวมันไต่อะดิ
ผมครับโดนผม
นี่ไงกูบอกแล้วมันไต่อุ้ยโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว เป็นตลอดจะเย็น
ด้วยคนครับด้วยคนอีกรอบด้วยคนอีกรอบด้วยคนอีกรอบ
ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้ว
น่าพังครับน่าจะพัง
พังพังแน่พังแน่พังแน่ นะเดี๋ยวซ่อมรถต้อง
ครับครับเป็นคนขับ
จับเลย
ลุงสูงได้สามเมตรครับสูงประมาณสามเมตร
ด้วยคนอีกแล้ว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 ครับ
โดนคอนโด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 
หน้าพังแล้วครับ
ดับแล้ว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 เดี๋ยวซ่อมรถกัน
เมื่อกี้กูยิงโดนใช่ป่ะชิโร่หรือมึงยิงอะ
ใช่ครับลุงยิงครับลุงยิงครับ เด็กจัตวาชิโร่ยชาเติมน้ำมันแป๊บนึงครับ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
น้ำมันเสร็จชาปนกิจศพต่อเลยไอ้เหี้ยโอเค มึงไงด็อกเตอร์ไหมล่ะศาสตรา
ไอ้เหี้ยยาเอ้ยเหี้ยขึ้นไปทำเหี้ยอะไรล่ะ ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ สวยเหี้ย
ยศเยอะไง เป็นไงล่ะยศมึงอ่ะ ยศยันเม็ด
ขับรถเหี้ยอะไรไม่รู้ชนปั๊มน้ำมันไอ้สัตว์เหี้ยชิโร่อ่ะ
มัวแต่มัวแต่พูดยศไง มัวแต่พูดยศ
เดี๋ยวลองดูดิอันเนี้ยอันใหม่พอดี
ไม่ชนจริง
อุ้ยเหี้ยซ่อมโคตรไวสามวิเหี้ยเสร็จแล้วเนี่ยดูดิ
ๆแต่มันล้อมันเผาอยู่ครับลุง
มึงเห็นรถพังปะ
เห็นครับเห็นพังครับ
ขึ้นได้ปะ
ไม่ได้ลุงไม่ได้ครับไม่ได้เพราะเห็นรถพังอยู่แล้ว
มึงซ่อมรถเดี๋ยวมึงซ่อมรถเลย
ไม่เอาผมช้าจังอ่ะ
ลุงซื้อของมาทั้งของผมประมาณของอันนี้พี่เปาจัดการให้ผมซื้อกับพี่เปามาสามแสน
ลุงขึ้นได้ไหมครับ
แสนห้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขับไปไกลๆก่อน ประมาณสามแสนห้า คอมเครื่องผม แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งประมาณสามแสน คอม stream เอ้ยมันไม่ใช่คอม stream เนี่ยมันเป็นคอมเล่นเกมอีกอีกเครื่องหนึ่งเหมือนกันประมาณสามแสนสองแสนห้ารวยจังอะมันไม่ได้เรียกว่ารวยครับมันคืออย่างนี้เว้ยเรื่องอุปกรณ์คอมหรือว่าเรื่อง เรื่องอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะผมไม่สนใจว่ามันจะราคาแพงขนาดไหนสนใจที่คุณภาพออกมาที่มันดีขนาดไหนอย่าลืมว่าเราเราเราทำงานกับตรงนี้มันเป็นของที่เราทำงานเว้ยคุณต้องแยกให้ออก คือผมไม่เคยมาไอ้นี่นะต่อให้มันจะแบบแพงขนาดไหนอุปกรณ์มันจะแพงขนาดไหนแต่ว่ามันมันคืองานที่ที่เราต้องต้องซื้อใช่มันเป็นเครื่องมือที่ ไอ้นี่ครับ เซิร์ฟเวอร์เครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ซื้อครับแต่แค่ไปวางลงไอ้นี่เฉย ผมเงินเดือนสองหมื่นไม่พอใช้มันมันเรียกแล้วแต่โอกาสกับจังหวะครับ โอกาสดวงจังหวะเวลาที่เหมาะสม นะครับ มันคือดวงของคนน่ะ มันคือดวงของคนน่ะ ดวงของเรามันไม่เหมือนกันเว้ย มันคือดวงนะ ผมบอกเลย แล้วพอตลอดขอบคุณครับ
support ตลอดครับ
เนี่ยครับอยู่ไหนครับ
แล้วเวลา stream มีวันไหนบ้าง
อ่ะอ่ะปิดวอร์มเลยครับลุง
เวลา stream มีวันไหนบ้าง
ผม stream เกือบทุกวันเลยครับ
ต้องบอกเวลา
โอ้
ทุกวัน stream ทุกวันไม่ค่อยดี รู้ไหมทำไมไม่ดี
ทำไมครับลุง
มึงลองดูหนังเรื่องเดียวทุกวันเด
ก็เบื่อใช่ไหมครับ
มันต้องมีพักช่วง มีวันหยุดของตัวเอง
ผมก็มีติดคีไปห้าวันเลยครับลุง
อันนั้นก็ดีถือว่าเป็นการพักผ่อน
เพราะเพราะผมรู้สึกว่าผมแบบรู้สึกว่า ไม่ค่อยมี feel stream ก็เลยแบบพักดูหนัง
อ่า ไม่ก็ต้องมีเวลาของตัวเอง ตั้งวันมาเลยว่าวันนี้กี่โมง stream กี่โมง เห็นภาพไหม
ครับ
คือถ้าพอมึงทำเป็นแบบนี้ได้อะเขาก็จะไม่เห็นมึงเองว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้แม่งมีความตั้งใจว่ะแต่เขาก็จะแบบในชีวิตก็จะให้เงินเดือนมึงนู่นนี่นั่นนึกภาพออกปะ
ครับ
มึงก็จะมีเงินเดือนของตัวเองอะไรประมาณนี้ แต่คิดว่าเป็นงานอดิเรกพอ
แต่ถ้า ครับแต่ถ้า stream ผมก็ ถ้าเดือนที่แล้วผมเกือบทุกวันเลยหยุดประมาณแบบไม่กี่วัน
อ่า
แต่ก็ผมผมช่วงเวลามันไม่แน่อะครับลุงเพราะบางทีผมตื่นแบบตื่นไม่เป็นเวลาด้วยครับช่วงนี้
ต้องต้องให้มันเป็นเวลาต้องให้เป็นเวลา ยังไงก็ต้องเป็นเวลาสำคัญที่สุดไม่ใช่วันไหนก็ได้ รู้ว่ามาทุกวันแต่ยังไงก็ต้องมีเวลาของตัวเอง
ได้ครับลุง
โอกาสมันไม่ได้มีบ่อย
นะครับผมคว้ามันไว้ตลอดครับลุง
อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้รับมาแล้วนะครับ เอาตัวครับมอบตัวโทษเบาจะได้เป็นหนักนะครับ
แปดเดือนแล้วนะรีเบิร์ทีวีเลิฟ
ไม่โดนวะ
มันกระจกไม่แตกครับลุง
ไอชิโร่มึงเล่นไมค์ครับเป็นปะ
เป็นครับผมอยากเล่นผมอยาก
อยากเล่นอะโอเคโอเคโอเค
จริงๆครับอยากสร้างบ้านมากเลยอะ
เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นกัน
ได้ครับลุงผมพร้อมผมเต็มที่เลย
กูได้ใช่ไหม
โอ้ผมสอนได้ครับผมพร้อมที่จะพาลุงลงดันเจียน
แล้วมันมันมีเซิร์ฟแบบไหนบ้างอ่ะที่แบบว่าเราต้องเล่นเซิร์ฟแบบไหนอ่ะ
ก็ถ้ามันก็มีหลายแบบอะครับลุงว่าจะแบบเล่นกันเองหรือว่ามันจะมีแบบเป็นมินิเกมอะไรก็เต็มไปหมดเลยครับลุงแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วอะ แต่ถ้าของผมเมื่อก่อนผมก็เล่นแบบเล่นเป็นเซิร์ฟสร้างบ้านตีหาของตีครับ
ตอนนี้มึงเรียนอยู่ปออะไร
ตอนนี้เรียนอยู่น่าจะกำลังขึ้นปีสองครับมหาลัย
มึงเก่งนะตอนกูอายุเท่ามึงเนี่ยขอตังค์แม่จนแม่กูร้องไห้อ่ะ
อุ๊ยตอนแรกผมก็ขอแต่พอผมมา stream ผมก็ไม่ขอแล้วตอนนั้นให้เขาด้วยซ้ำ
ดีละดีละดีละ
วัน โอ้ผมจะเล่าลุงนั่นยังไม่เคยได้ฟังผมได้เงินแข่งมาหมื่นหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ผมก็บอกว่านี่ปามาผมได้เงินแข่งมาหมื่นหนึ่งอยากกินอะไรเดี๋ยวผมเลี้ยง
เออเออ
พอผมก็แบบ เอาหรูเลยปิดปักกิ่งลุง
อ่า
ปิดปักกิ่งผมไปถึงอ่ะเออก็สั่งก็สั่งแบบเต็มที่เต็มที่เลยครับเดี๋ยวผมเลี้ยงแบบเงินเดือนแรกด้วย
อ่า
สรุปบินเช็คมาครับลุงสี่พันสาม
อ่า
กินกันประมาณสามสี่คนนะลุงสี่พันสาม ผมก็
ไม่เป็นไร
ใจผมก็ไม่เป็นไรผมก็แบบให้ปลามาได้ไงแบบครั้งแรกในชีวิตเลยผมอ่ะไม่เคยให้เขาเลย
เอาปกติมึงมึงมึงแข่งบ่อยมึงไม่ได้เงินหรอ
ไม่ได้ครับลุง
เอาทำไมอ่ะ
มันก็เป็นเงินก้อนแบบพันสองพันนะครับมันแบบใช้แบบซื้อของกินอะไรมันก็หมดนะครับ แต่อันนี้แบบมันได้เป็นเงินก้อนแบบก้อนใหญ่พอสมควรสำหรับผมนะหมื่นหนึ่งอ่ะ
โอเค
ผมก็เลยแบบพาเขาเลี้ยงข้าว
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน